ช่วงบ่ายวานนี้ที่โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยปากแบ่งพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโคกสว่างหมู่ที่ 10 ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะค่ะ ได้เดินทางมาตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการ โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ข้าราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนให้การต้อนรับ สำหรับโครงการอ่างห้วยปากแบ่ง อยู่ในพื้นที่ของสนามฝึกยิงปืนใหญ่ ในความดูแลของมณฑลทหารบกที่ 24 และเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2561 นายชาติชายพิลาดี ผู้ใหญ่บ้านหมากย่า หมู่ที่ 1 ตำบลหมากย่า มีหนังสือกราบบังคมทูล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ขอพระราชทานอ่างห้วยปากแบ่ง เพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำ ต่อมาได้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ มีแผนการดำเนินงานทั้งหมด 4 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 ปัจจุบันมีความก้าวหน้าในการก่อสร้างทำนบดินและอาคารประกอบร้อยละ 35 หรือคิดเป็นร้อยละ 24 ของภาพรวมทั้งหมดค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนว่าโครงการนี้ค่ะ ถือเป็นโครงการแม่แบบ เป็นโครงการตัวอย่างที่หลายพื้นที่ น่าจะนำไปปรับปรุงนำไปใช้ ถ้าติดขัดเรื่องของงบประมาณ หรือความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆ ก็ขอให้แจ้งเรื่องไปที่รัฐบาลค่ะ ยินดีที่จะช่วยเหลือและให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ เพราะถือว่าเป็นเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนในขั้นพื้นฐานค่ะ
ขอวิดีโอด้วยครับ ขอทีวีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ยินดียินดี ดีใจมากเลยครับ อะไรนะ ดีใจ
ท่านให้เกียรติกับพวกเราอย่างสูงเลยค่ะ